ใจฟูขึ้นมาก มิลลินักร้องชาวไทยร่ำไห้ หลังจองกุก BTS ฟังเพลงนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่า BTS มีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลกค่ะ มีแฟนคลับที่คอยติดตามชื่นชมผลงานนะคะ ให้กำลังใจอยู่เสมอ อาร์มี่ชาวไทยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มแฟนคลับ BTS ที่ชื่นชอบหลงรัก BTS มากเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนเก่าที่รักกันค่ะ ในช่วงเดบิวต์แรกๆนะคะ กลุ่ม BTS มาโปรโมทผลงานเพลงอัลบั้มที่เมืองไทยบ่อยมากๆค่ะ ทั้งมาออกรายการหลายช่องนะคะ มาถ่ายทำผลงานที่เมืองพัทยาชลบุรี BTS ค่ะยังเคยบอกว่าชอบประเทศไทยมากๆ ช่วงเดบิวต์แรกๆที่มาเมืองไทยแฟนคลับที่ประเทศไทยทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นสตาร์ในตอนนั้น และอีกหนึ่งสาวนะคะ ที่เธอนั้นก็เป็นอาร์มี่แฟนคลับ BTS เช่นเดียวกัน นั่นก็คือแรปเปอร์สาวมิลลีค่ะ นักร้องสาวชาวไทยมากความสามารถ ที่ตอนนี้นะคะ เธอใจฟูขึ้นมาก ในช่วงเมื่อคืนนี้ค่ะ สอง เมษายน จองกุกได้มาเล่นเกมตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ บน ไอ จี Story กับแคปชั่นที่ว่า ผมสามารถออกไปได้ตั้งแต่วันนี้ จองกุกนะคะก็คือสู้มาก มีการตอบกับสตอรี่แฟนคลับเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ที่จองกุกได้มาตอบอาร์มี่มีทั้งคำถามที่แนะนำจองกุกนะคะว่าให้ทำอะไรดีหลังจากการสิ้นสุดการกักตัวลง ให้จองกุกนะคะเลือกระหว่างผมสั้นหรือผมยาว และจองกุกค่ะก็ได้เลือกผมยาว และมีอาร์มี่ให้จองกุกนะคะได้หัวเราะให้ฟังหน่อย เจ้าตัวนะคะเลยจัดให้หัวเราะได้แซ่บนัวอร่อยมากเลยค่ะ ซึ่งในระหว่างที่จองกุกได้ตอบคำถามแฟนๆนะคะ จองกุกก็ได้มีการเปิดเพลงอื่นๆนะคะร่วมประกอบด้วย และหนึ่งในนั้นค่ะ ที่จองกุกได้ฟังก็คือเพลง Mirror Mirror ของ Fucking Hero X Milli ค่ะ ที่ feat ชางบิน ซึ่งก็เป็นการ collab ข้ามประเทศค่ะ ชางบินนะคะเป็นแรปเปอร์ชื่อดังค่ะหนึ่งในบอยกรุ๊ป Stray Kids แห่งค่าย เจ ว าย พี นั่นเองก่อนหลังจากที่แฟนๆได้ยินเสียงแรปเปอร์สาวมิลลินะคะ ก็คือกลุ่มแฟนคลับก็คือฮือฮากันมากหลังจากนั้นไม่นานค่ะมิลลิก็ได้มาเปิดไลฟ์นะคะทำเอาเจ้าตัวนั้นไปไม่เป็นค่ะร้องไห้สะอื้นหนักมากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
네,운명 입니다. 저 운 명론자 예요. 바나 나 우유를 왜 그렇게 좋아하 냐고요? 맛있으 니 까. 오케이, 뒷구르기 확 인.
ยี่สิบเอ็ดเมษายน
갑니 다!
สองพันยี่สิบเอ็ดเจ้าตัวได้มาอัพทวิตว่าอยากเก่งอยากเก่งมากๆ
네,운 명입니 다.
จนบางทันรู้จัก แต่วันนี้ค่ะทำเอาเจ้าตัวไปไม่เป็นเลยค่ะ จองกุกได้ยินเสียงมิลลิร้องเพลงด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งในไลฟ์นะคะมิลลิได้บอกว่าประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ว่าเขาฟังหนูหรือเขาไม่ฟังหนู เขารู้จักหรือเขาไม่รู้จักเลย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเสียงหนูมันเข้าไปในหูเขาแล้ว มันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้ว ตามโดยจะร้องไห้โฮอีกหนึ่งรอบ ต่อมาคือดีใจมากที่เขาได้รู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนู อยากตายคือตายไม่ได้แล้ว เขารู้แล้วว่าเราอยู่ เราก็ต้องอยู่ เขารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ เขารู้แล้วว่าเราหายใจอยู่ตรงนี้คือ เราต้องอยู่แล้ว เราต้องมีชีวิตอยู่แล้ว ตามด้วยร้องไห้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะแรปเปอร์สาวมิลลีได้คว้ารางวัล Best New Asian Artist Thailand ค่ะ จากงานประกาศรางวัล สองพันยี่สิบ Mnet Asian Music Awards จากประเทศเกาหลีใต้ หรือ สองพันยี่สิบ เอ็ม เอ เอ็ม เอ เจ้าตัวนะคะ เผยความรู้สึกทั้งน้ำตาเลยว่าเป็นความฝันจริงๆ ที่ได้ไปยืนพรมแดงเวทีนี้ ยืนร่วมหายใจกับเขาเฉยๆ นั่นก็คือบอยแบนด์ BTS นะคะ ไอดอลที่ตนชื่นชอบนั่นเอง
ประเด็นอะมันไม่ได้อยู่ที่เขาฟังหนูหรือเขาไม่ฟังหรือเขารู้จักหรือเขาไม่รู้จักเลย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเสียงหนูอะมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้ว มันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วเข้าใจไหม
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ